น้อยก่อนหน้านี้เมื่อต้นปี 2551 จะมีการขุดพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ แต่ส่วนใหญ่แล้วซากฟอสซิลที่พบจะแตกหักไม่สมบูรณ์ แต่ด้วยความพยายามของนักวิจัยในการขุดค้น จุดใหม่ที่อยู่ห่างจากบริเวณเดียวกันประมาณ 5 เมตร นักวิจัยได้ทำการขุดลึกลงไปประมาณถึง 1 เมตรทำให้พบซากฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์กินพืชที่มีขนาดใหญ่ และมีกระดูกสะโพกขนาดความยาวถึง 150 เซนติเมตรค่ะ
เขาบอกว่าซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ขุดพบในครั้งนี้นะคะน่าจะเป็นสกุลใหม่ของโลกก็อาจจะเป็นได้นะคะนักวิจัยจึงได้นำบางส่วนของฟอสซิลไดโนเสาร์ค่ะไปตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ผลก็ปรากฏว่าซากฟอสซิลที่พบนั้นเป็นสายพันธุ์กินพืช หรือว่าซอโรพอดนะคะแต่มีความเก่าแก่กว่าซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่พบที่ภูกุ้มข้าวนะคะอำเภอสหัสขันธ์ถึง 20 ล้านปี พิสูจน์ได้จากชั้นหินของกลุ่มไดโนเสาร์ที่อำเภอสหัสขันธ์จะอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นหรือว่าจูราสสิกตอนต้นนะคะอายุประมาณ 130 ล้านปี ขณะที่บริเวณภูน้อยอำเภอคำม่วง จัดอยู่ที่ยุคจูราสสิกตอนปลาย อายุก็ประมาณ 150 ล้านปี ก็เชื่อว่าการขุดค้นในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการขุดค้นพบไดโนเสาร์สายพันธุ์ซอโรพอดสกุลใหม่ของโลกก็อาจจะเป็นได้ค่ะ ทางด้านนายเลิศบุตรกองทองนะคะนายอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็กล่าวว่านับจากนี้เมื่อการขุดค้นเริ่มมีการเปิดหลุมโดยนักธรณีวิทยากรมทรัพยากรธรณีในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลดินจี่แล้วก็ทางอำเภอก็จะร่วมการรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันดูแลซากฟอสซิลไดโนเสาร์ที่ขุดพบใหม่ในครั้งนี้ แล้วก็เพื่อรอให้นักวิจัยได้ทำการพิสูจน์ในอนาคตก็จะมีการทำแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวบริเวณที่ขุดค้นพบด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าจะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่เราสามารถไปหาความรู้ได้นะคะในอนาคตนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของผ้าไหมของไทยก็คงต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็รู้จักกันเลยนะคะ วันนี้เองค่ะมีผู้สื่อข่าวจากประเทศเบลเยียมนะคะ เดินทางมาถ่ายทำภาพวิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาในการเลี้ยงไหมที่บ้านเทนมี่นะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะเขาไปถ่าย